สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงหลักการผลิตสื่อการสอน ว่าสื่อการสอนนั้นแท้จริงคืออะไร มีจุดประสงค์เพื่ออะไร มีประโยชน์มากน้อยขนาดไหน รวมไปถึงสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือหลักการผลิตสื่อการสอนนั่นเองค่ะ การผลิตสื่อการสอนนั้นมีเกณฑ์ในการออกแบบการคิดริเริ่มอย่างไร มีการยากง่ายในการผลิตแค่ไหน เราสามารถผลิตเองได้หรือเปล่า มาฟังและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ปัจจุบันสื่อการสอนนั้น นับว่ามีบทบาทและความสำคัญกับการเรียนการสอนมากทีเดียว เพราะเนื่องจากจะช่วยให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากขึ้น เพราะว่ามีสื่อการสอนที่ช่วยในการดึงดูดความสนใจของนักเรียนแล้วนั้น สื่อการสอนยังช่วยในการทำให้นักเรียนมีความเข้าใจถึงบทเรียนมากขึ้นกว่าการอ่านบทเรียนจากหนังสือเพียงอย่างเดียว ความหมายของสื่อการสอน สื่อการสอนหรือ instructional media หมายถึงสิ่งต่างๆที่ใช้เป็นเครื่องมือหรือช่องทางสำหรับทำให้การสอนของครูไปถึงผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ตามจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายที่วางไว้นั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วประเภทของสื่อการสอนล่ะ มีกี่ประเภท แล้วเป็นยังไงบ้าง สงสัยไหมคะ มารู้จักสื่อการสอนให้มากยิ่งขึ้นกันดีกว่าค่ะ ประเภทของสื่อการสอน ในทางเทคโนโลยีการศึกษา สามารถที่จะจำแนกประเภทของสื่อการสอนได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เครื่องมือหรืออุปกรณ์ หรือในภาษาอังกฤษ เราเรียกกันว่าฮาร์ดแวร์นั่นเองค่ะ ได้แก่ สื่อประเภทที่ใช้กลไกทางอิเล็กทรอนิกส์ และไฟฟ้า เช่น เครื่องฉาย เครื่องเสียง คอมพิวเตอร์ เป็นต้นค่ะ สอง วัสดุหรือซอฟต์แวร์ ได้แก่ สื่อประเภทที่มีลักษณะดังนี้ค่ะ คือใช้ควบคู่กับเครื่องมือและอุปกรณ์ เช่น ฟิล์ม แผ่นโปร่งใส สไลด์ เทป และอื่นๆ อีกลักษณะก็คือใช้ตามลำพังของตนเอง เช่น กระดาษ รูปภาพ แผนที่ ลูกโลก หนังสือ เป็นต้นค่ะ สาม วิธีการหรือเทคนิค or methods ได้แก่ กระบวนการ หรือกรรมวิธี ซึ่งในบางครั้งอาจต้องใช้วัสดุและเครื่องมือประกอบกัน เพื่อให้การเรียนการสอนบรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการ ได้แก่ การแสดงละคร การเชิดหุ่น การสาธิต การศึกษานอกสถานที่ การจัดนิทรรศการ การใช้คอมพิวเตอร์ ชุดการสอนแบบศูนย์การเรียน เป็นต้นค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้ทำความรู้จักกับสื่อการสอนกันพอสมควรแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้หลักการหรือวิธีการการผลิตสื่อการสอนกันบ้างดีกว่าค่ะ หลักการผลิตสื่อการสอนสามารถทำได้ไม่ยากเลย ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์ปัญหาในการเรียนการสอน เริ่มแรกนั้น เราควรจะสังเกตและวิเคราะห์ถึงปัญหาของนักเรียนที่มีต่อการเรียนการสอน เพื่อที่จะสามารถวางแผนในการสร้างสื่อการสอนให้ตรงกับปัญหาจุดนั้นๆของผู้เรียน ตัวอย่างเช่น นักเรียนมีความเบื่อหน่ายในการเรียน เราอาจจะเพิ่มตัวการ์ตูนตัวโปรดของพวกเขาเข้าลงไปในสื่อการสอน เพื่อช่วยดึงดูดความสนใจของผู้เรียนเป็นต้นค่ะ สอง กำหนดวิธีการแก้ปัญหา ตัวอย่างเช่น หากนักเรียนมีปัญหาในการเข้าเรียนสาย ไม่สามารถเรียนตามบทเรียนที่เพื่อนเรียนไปแล้วได้ทัน นักเรียนมีปัญหาในการมาเรียนทำให้ขาดเรียนบ่อย เราอาจจะแก้ปัญหาด้วยการคิดที่จะทำสื่อการสอนที่สามารถนำกลับไปทบทวนเองที่บ้านได้ อย่างเช่น สื่อการสอนที่อยู่ในรูปแบบ ซี ดี เป็นต้นค่ะ สาม วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายย่อมมีความแตกต่างกันในด้านคุณลักษณะบางประการ ผู้ผลิตจะต้องศึกษาแนวโน้ม ความแตกต่างของกลุ่มในด้านต่างๆ ตัวอย่างเช่น การที่เราจะต้องเลือกใช้สื่อให้เหมาะสมกับวัยของกลุ่มเป้าหมายเป็นต้นค่ะ สี่ กำหนดจุดมุ่งหมายเชิงพฤติกรรม การกำหนดจุดมุ่งหมายของการผลิตสื่อ ควรกำหนดเป็นจุดมุ่งหมายเชิงพฤติกรรม เพื่อให้สามารถตรวจสอบผลได้ ห้า วิเคราะห์และจัดทำเนื้อหา ทำได้โดยการนำเนื้อหาที่จะผลิตสื่อมาวิเคราะห์หาความเหมาะสมในการจัดรูปแบบการนำเสนอและจัดลำดับเรื่องราว หก เลือกประเภทสื่อที่จะผลิต เนื้อหาหนึ่งๆ อาจผลิตสื่อได้หลายประเภท ในการตัดสินใจว่าจะผลิตสื่อประเภทใดนั้น เราจะต้องพิจารณาหาความเหมาะสมอย่างรอบคอบ โดยพิจารณาองค์ประกอบเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของการผลิตเป็นต้นค่ะ เจ็ด ผลิตสื่อ ในขั้นตอนกระบวนการผลิตสื่อนั้น จะต้องแตกต่างกันไปตามประเภทของสื่อที่เราเลือกที่จะทำในข้อ หก เช่น สื่อประเภทเรื่องราวต่อเนื่อง ก็จะต้องจัดทำบัตรเรื่อง เขียนบท ถ่ายทำ บันทึกภาพ บันทึกเสียงตามที่เราวางแผนไว้ แต่ถ้าเป็นสื่อประเภทวัสดุสามมิติ ก็ต้องเขียนโครงร่างการออกแบบ ทำพิมพ์เขียวก่อน เป็นต้นค่ะ แปด ทดลองเบื้องต้น เป็นการทดลองเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องเบื้องต้นต่างๆ เช่น ภาษา ขนาด สัดส่วน และคุณภาพทางเทคนิคอื่นๆ เป็นต้น อาจทำเป็นขั้นตอนย่อยๆ เป็นต้นว่าทดลองกับคนหนึ่งคน สามคน หรือหกคนดูก่อน เก้า ทดลองภาคสนาม เป็นการนำสื่อไปทดลองกับกลุ่มผู้เรียนจริง แล้วเก็บรวบรวมข้อมูลประสิทธิภาพของสื่อนั้นๆ เพื่อแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น ก่อนที่เราจะมีการนำสื่อนั้นๆออกไปใช้จริง สิบ การนำไปใช้และปรับปรุง การนำสื่อที่ผ่านการทดลองภาคสนามแล้วไปใช้ อาจจะยังมีข้อบกพร่องอยู่บ้าง เมื่อนำไปใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน อาจจะมีข้อบกพร่องที่เราเพิ่งค้นพบ ฉะนั้นเราจึงควรแก้ไขปรับปรุงเป็นระยะระยะอยู่เสมอค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับสาระที่ได้ในวันนี้ การสร้างสื่อการสอนนี่ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ดิฉัน หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับสาระความรู้หลังจากที่ได้ฟังหลักการผลิตสื่อในวันนี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการแวดวงเทคโนทางช่อง Buu Radio สำหรับวันนี้ดิฉันคงต้องขอตัวลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
Stereobot dot com.